สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ก็วันนี้พอดีได้ หลวงพ่อเกษมมานะครับได้หลวงพ่อเกษมมาองค์หนึ่ง นะครับ รุ่นข้าวก้นบาท นะครับมีกล่องเดิมมาผมชอบเวลา พระมีกล่องเดิมมาอย่างนี้แหละ นะครับดู น่าเก็บดี นะครับดูน่าเก็บดีนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับข้าวก้นบาทหลวงพ่อเกษม นะครับ หลวงพ่อเกษมท่านได้เมตตาจิตนะครับปลุกเสกเดี่ยวนะครับในวันวิสาหะ แก้ไข ไม่ใช่วิสาหะวิสาขะ นะครับ <laughs> วิสาขบูชา นะครับ ปี 2535 นะครับณ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง นะครับก็สร้างมาจาก ตรงรุ่นนะครับ สร้างมาจากส่วนผสมของข้าวก้นบาทที่หลวงพ่อเกษมท่านเหลือไว้ เพื่อแผ่เมตตานี่แหละ นะครับก็โดยรวมกับ ส่วนผสมอีกต่างๆพวกผงพุทธคุณอะไรต่างๆนะครับเนาะ เดี๋ยวผมมาส่องเนื้อให้ดูนะครับถามว่าเก่าไหมพระเก่าไหมพระไม่เก่าหรอกครับ นะครับปี35แต่ถามว่าพอเก็บไหมพอเก็บครับนะครับ แต่ถามว่ามีอายุไหมก็30ปีฮะ นะครับ30ปีนะครับถ้าเราเล่นพระเก่าเราก็อาจจะดูยังใหม่แต่ถ้าเราเล่นพระใหม่พระองค์นี้ก็เก่าประมาณนั้น นะครับเนื้อหาก็โอเค นะครับผมได้มาผมก็ อยากเอามาถ่ายให้ดูว่าโอเคส่วนเนื้อเขา ดูมัน ดูสนุกดีในการจริงๆแล้วในการจะเล่นพระผงเนี่ยนะครับผมว่าให้เราดูพวก โซนเนื้อ ประมาณอย่างนี้ก็โอเค นะครับ ดูไว้ให้ชินตาก็ดีเหมือนกัน บางทีก็เป็นการแยกแยะโซนเนื้อครับความหนึบนุ่ม นะครับความหนึบนุ่มของเนื้ออะไรประมาณนี้ข้างหลังเป็นแผ่นทองแดง นะครับข้างหลังเป็นแผ่นทองแดง นะครับหลวงพ่อเกษมนี่เป็นพระที่ถือว่า ท่านสุดยอด นะครับวัตถุมงคลท่านนี้มีชื่อเสียงมาก นะครับ ก็ มีช่วงหนึ่งก็ถือว่าราคาแพงมากก็มีนะครับแล้วแต่จังหวะเนาะในการ เจ้าหาวัตถุมงคลเนี่ยบางช่วงก็แพงบางช่วงก็ราคาพอซื้อได้นะครับแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โชคแล้วแต่การเก็บของแต่ละท่านของแต่ละบุคคลนะครับ เอาวันนี้ผมก็ได้หลวงพ่อเกษมมาถ่ายให้ดู นะครับเป็นรุ่นข้าวก้นบาทนะครับจริงๆแล้วก็ ที่ชอบเนี่ยผมอย่างที่ผมแจ้งไปนะผมชอบพระมีกล่องเดิม นะครับอะไรที่มีกล่องเดิมนี้ผมรู้สึกว่าเป็นพระที่ ดูแล้วสนุกดี นะครับ อ่ะโอเคนะฮะตรงนี้ก็ถ้าเก็บก็เก็บพร้อมกล่องเดิมไปเลย นะครับ วิชั่นพลาสติก นะครับเป็นวิชั่นพลาสติก นะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ